สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox BOT Battle of Talingchan BT03 นะครับ ซอย 1 อมนุษย์ Invasion นะครับผม โอเคครับ หน้ากล่องก็จะมีตัวนางมณโฑแล้วก็ มนุษย์ลัทธาทุยนะฮะอมนุษย์หรือเปล่านะ แล้วก็ แดกคูล่านะครับผม แล้วก็ในกล่องนี้นะครับ ก็จะบอกว่ามีการ์ดทั้งหมด 77 แบบนะครับ การ์ด board rare 1แบบ paper rare 1แบบนะครับ แล้วก็ secret rare 15 แบบนะครับ แล้วก็ ultra rare 8 แบบ super rare 9 แบบนะครับ แล้วก็ rare 16 แบบ แล้วก็ common 27 แบบนะครับ 1 กล่องนะครับ สุ่ม Secret Rare 1 แบบนะครับผมการันตีนะฮะการันตี Secret Rare 1 แบบนะ แล้วก็ การ์ดระดับ Super Rare และ Ultra Rare บางแบบ จะมีระดับเป็น Secret Rare นะครับ นะครับผม 1 กล่องบรรจุที่10ซองนะครับ 1ซองบรรจุการ์ด5ใบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับผม โอเค แกะกล่องก่อนนะครับผม เราแกะมาต้องนับนะฮะว่าครบ 22 ไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามานับกันนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครบ 22 นะ โอเค เดี๋ยวเรามาสับแล้วก็เปิดกันนะฮะ เก็บก่อนนะฮะ เก็บแล้วก็สับนะครับผม เพื่อเราจะลุ้นนะฮะว่าเราจะได้ Secret Rare หรือว่า Paper Rare แบบใหม่นะครับ โอเค เราพร้อมแล้วนะฮะ โอเค เอากรรไกรแป๊บนะ โอ้ย โอเค กรรไกรมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดซองแรกกันนะฮะ ซองที่หนึ่งครับผม ซองที่หนึ่งนะฮะ ซองที่หนึ่งออกเป็น จอมเวทดอคู่นะครับ แล้วก็ แมงปอบรรพบุรุษนะครับผม แล้วก็ราชธานีสามัคคี จอนชาวดาวอังคารนะครับ แล้วก็ตุ๊กตารัฐทุยนะฮะ โอเค ซองแรกประมาณนี้นะฮะ common แยกไว้นะฮะ แล้วก็ rare magic นะฮะแยกไว้ ต่อไปซองที่สองนะครับ ซองที่สองนะครับ ซองที่สอง ซองที่สองออกเป็น แมงปอนานะครับ แล้วก็ ตัวอ่อนรัฐทุย พระรัศมีนะฮะ แล้วก็ ตู้โชว์ไอดอลนะฮะ แล้วก็ แม่นาคพระป่าแดงนะครับ เป็นแรนะครับ แรวางไว้ตรงนี้ ส่วนพวกการ์ด common เราจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ ต่อไปซองที่สามนะครับ ซองที่สามนะฮะ ดูกันแกะเพลินๆนะฮะ ซองที่สามออกเป็น แมงปอมีพิษนะฮะ แล้วก็ แผนการ แกงส้มตะปูเสียบนะฮะ เป็นการสวมใส่นะฮะ แล้วก็ ยาแก้ไอน้ำดำนะฮะ การ์ดเวทนะฮะ แล้วก็ ทหาร อาณาจักรของแพงนะฮะ ใช้กับนิโคลายนะครับผม แล้วก็ ไม่เจ้ายังไม่พร้อมนะฮะ ไม่เจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป ต่อไปซองที่สี่นะฮะ ซองที่สี่ ซองที่สี่ ออกเป็น ยานเกาะผู้กล้าไดบาเลียนะฮะ แล้วก็ อากาศยานผู้กล้า แอซิดฟีลิฟฟีฟักเปล่าวะ ลีลักอะไรสักอย่างนะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ ไดโนกาลสินนะฮะอีสานโนซอรัสนะครับผมคอยาวมาเชียวนะฮะ สี่เก้มนะฮะเอาไว้ใช้ เป็นคอร์สจ่ายเพื่อ เรียกเผ่ากระป้อมนะฮะหรือว่าไดโนเสาร์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไดโนกาลสิน รัตยาซอรัสนะครับผม คอร์ส1เก้ม2นะฮะแล้วก็เป็นเผ่าเทพอีกตัวนะก็คือ บันเดอร์เทพแสงแห่งแอสการ์ดนะฮะ โอเคเป็นแรนะตัวนี้ ต่อไปเป็นซองที่5นะฮะ ซองที่5ซองที่5ออกเป็น ขวานไม้เน่าๆเหม็นๆนะฮะ แล้วก็จอมเวทดอคู่มาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ยุคกาฬสินธุ์โซอิกนะฮะเป็นเวท แลนด์แมจิกนะฮะเป็นเวทสนามนะฮะ แล้วก็แมงปอมันพระบุรุษนะครับผมออกซ้ำอีกแล้วนะ แล้วก็เป็นฝานทองนะฮะ เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ก็ดีอย่างเสียอย่างนะฮะ เมื่ออวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้สั่งโจมตี ผู้คุมอวตารตัวนั้นๆจั่วการ์ดจาก deck 1ใบนะฮะ ถ้าสมมุติว่าโดนลิกกี้ไปเนี่ยก็คือ ฝ่ายตรงข้ามได้จั่วนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ดีอย่างเสียอย่างนะการ์ดนี้ ต่อไปซองที่6นะฮะ ซองที่6แล้วนะฮะ ซองที่6ได้เป็น โอตาปุสนะฮะ โอตาปุส แล้วก็รัตทุยแม่บัวนะฮะ แล้วก็ด็อกเตอร์แบงค์นะฮะ ข้อ2เจ้ม2นะฮะ แล้วก็ อีแป้มผีกระสือ RGB นะฮะ คอส2เต็ม0นะฮะแล้วก็ออกเป็น แบมบูจังไอดอล2ขั้วนะตัวนี้ก็เอฟเฟกต์ดีนะฮะ turn ละครั้ง ทำลายการ์ดอวตารที่สวมใส่อยู่ ให้กับการ์ดอวตารไอดอลในสนาม1ใบทำลายการ์ดบนสนาม1ใบนะฮะเอฟเฟกต์ก็ดีนะฮะ เอาไว้ทำลายตัวใหญ่ได้นะฮะ ต่อไปซองที่7นะฮะ ซองที่7แล้วนะฮะ ซองที่7ซองที่7ออกเป็นราชนาวีสามัคคีนะฮะ แล้วก็จอนชาวดาวอังคารนะฮะการ์ดเป็นนี้ออกมาแล้วนะแล้วก็ตู้โชว์ไอดอลนะฮะ แล้วก็ผมขอคัดค้านนะฮะ อาณาจักรของแพงนะเวทแลนด์เมจิกนะฮะเพิ่งได้นะ เวทแลนด์เมจิก เดี๋ยวเราต้องเรียงการ์ด rare สิ ต้องเรียงการ์ดแอร์ rare นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวมั่วเลยนะจังหวะนี้ โอเคเรามาแกะซองที่8กันนะครับ ซองที่8นะครับ ซองที่8ออกเป็นผมคัดค้านนะฮะผมขอคัดค้านนะครับผม แล้วก็แมงปอมีพิษ แล้วก็ จมน้ำนะฮะ จมน้ำ แล้วก็เอาเสื้อ มาหมุนๆแล้วตบนะฮะแล้วก็ออกเป็น ไดโนกาลสิน กิรินิมัสนะครับผม ได้ rare มาอีกหนึ่งนะฮะเป็น super rare นะตัวนี้ นะฮะ กินนารินิมัสนะครับผม ได้เป็น rare โชว์ให้มันเด่นๆหน่อยนะฮะ ต่อไปซองที่9นะฮะ ดูซิว่าจะออกเป็นอะไรนะฮะ ซองที่9 ซองที่9ออกเป็น อาวุธหุ่นยนต์นักรบผู้กล้า อีโบลาซอสนะครับผม เป็นเวทมนต์สวมใส่สำหรับหุ่นยนต์นะฮะ แล้วก็จอนชาวดาวอังคารนะฮะเหมือนเดิมนะซ้ำ แมงปอนานะฮะแล้วก็แกงส้มตะปูเสียบแล้วก็ระดับแรขอบทองนะก็คือตัวใหม่ก็คือตั๊กแตน 1000X นะครับผม นะฮะ อวตารตัวนี้อยู่บนสนามจะนับเป็นอวตารแมลงอวตารตัวนี้จะเพิ่ม power ตามจำนวนอวตารแมลงตัวละ1นะฮะ เอฟเฟกก็ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีเลย แต่ว่าถ้าไม่มีแมลงปอบนสนามนี่คือไม่ใช่ถ้าไม่มีเผ่าแมลงบนสนามนี่คือตัวนี้ก็ ตัวกากตัวหนึ่งนะฮะ ต่อไป ซองที่เท่าไหร่วะ นับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะอันนี้ซองที่10นะฮะโอเค ซองที่10โอเคซองที่10นะฮะ ซองที่10ดูซิว่าจะออกเป็นไรนะฮะ ทหารอาณาจักรของแพงนะฮะออกมาอีกแล้วนะแล้วก็ จอมเวทดอกคู่นะฮะแล้วก็ คว้าปืนมายิงหมีนะครับออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ แมงปอ บรรพบุรุษออกมาอีกแล้วนะตัวนี้ตัวซ้ำนะแล้วก็ ตัวนี้เป็นหัวแหลคือช่างตัดเสื้ออาณาจักรของแพงนะโอเค ออกเป็นแรกแล้ว ตัวนี้เล่นคู่กับ นิโคลายนะฮะ ต่อไป ซองที่11นะฮะ โอ้ความสนุกผ่านไปครึ่งทางแล้วนะฮะ สำหรับการเปิดการ์ดครั้งนี้นะ ซองที่11แล้วนะฮะ ซองที่11ออกเป็นพระลักษมีนะฮะ ได้มาแล้วนะตัวนี้ แล้วก็ไดบาเลียนะฮะแล้วก็ผมขอคัดค้าน แล้วก็อาจากอะไรไม่ใช่อากาศยาน แอซิดฟรีรีฟักนะฮะ แล้วก็กาลสินแมนนะฮะตัวนี้เป็น super rare นะฮะ ตัวใหม่อีกแล้วนะก็คือ เมื่ออวตารนี้ทำลายอวตารอีกฝ่ายจากการต่อสู้สำเร็จ power ของการ์ดเมนี่บวก1นะฮะก็คือทำลายแล้ว power บวก1นะ สมมุติว่าตี ทหารนะจากของแพงเนี่ยก็คือตีแล้ว บวก1นะฮะจาก3กลายเป็น4นะฮะตัวนี้ ระดับ super rare นะฮะ เอามาวางเด่นๆกันไว้เลยนะฮะ นะฮะ เด่นๆกันไว้เลย ต่อไป ซองที่12นะฮะ ซองที่12ซองที่12จมน้ำนะฮะ ซ้ำนะฮะ อีสานโนซอรัสนะฮะแล้วก็เอาเสื้อหมุนๆแล้วตบนะฮะ แล้วก็ไดโนกาลสิน สัญญาซอรัสนะฮะแล้วก็เป็น rare นะก็คืออินซีแมนนะฮะเป็น only one นะฮะ จุตินำ Multiplication Magic จากใน deck ฝ่ายเราหนึ่งใบมาสมให้กับอวตารใบนี้ หลังจากนั้นสับ deck Power ของอวตารใบนี้จะเพิ่มตาม Multiplication Magic ทั้งหมดบนสนามใบละหนึ่งนะฮะ ตัวนี้หัวแรงนะ ก็คือเอฟเฟกต์ดีอยู่นะ ต่อไปซองที่13นะฮะ13หน้าที่13นะฮะ13นะครับผม ซองที่13แล้วนะฮะเหลือ7ซองนะฮะ มันจะคุ้มเปล่าวะเนี่ย ซองที่13แล้วนะจ๊ะ ตัวอ่อนรัตทุยนะฮะ แล้วก็ ยาแก้ไอน้ำดำนะฮะ แล้วก็ขวานไม้เน่าๆเหม็นๆแล้วก็ยุคกาฬสินธุ์ โซอิกนะฮะตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ผู้กล้าไมเกรนนะโอ้โหได้แล้วนะ ultra rare นะ เอฟเฟกต์การ์ดไปนี้ดีนะโอ้โห พลิก เอ้ยมันฟาร์มของได้อะไอตัวเนี้ย ผมอยากได้นะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มแล้วมั้ง ค่อนข้างคุ้มแล้วที่เปิดได้ นักรบผู้กล้าไมเกรนนะฮะ ต่อไปซองที่14นะฮะ14แล้วนะจ๊ะ14ซองที่14แล้ว คว้าปืนมายิงหมีนะฮะ แล้วก็ อาวุธนักรบผู้กล้า เอโบลาซอสนะฮะแล้วก็ โอตาปุสนะฮะอีกแล้วนะฮะโอตาปุสได้ซ้ำอีกแล้วแล้วก็แกงส้ม ตะปูเสียบนะฮะแล้วก็ โดรนสอดแนมผู้กล้าเกานะฮะโอ้โห ได้มาเล่นกับหุ่นยนต์อีกแล้วนะฮะ แม่งจัดเด็กหุ่นยนต์ได้เลยอ่ะ ต่อไปซองที่15นะฮะ15แล้วนะจ๊ะตอนนี้ super rare ออก3ใบแล้วก็คุ้มอยู่นะ ได้มาเนี่ย ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะฮะ ดูซิต่อไปเราได้อะไรนะฮะ พระรัศมีนะฮะ แล้วก็ ยานเกาะพุก้าไดบาเลียนะฮะ ราชธานีสามัคคี แล้วก็ แอซิดฟีดฟลักนะครับผมแล้วก็ มนุษย์รัฐทุยนะมนุษย์รัฐทุยได้แล้วเป็น super rare นะโอ้โห ได้ตัวหน้ากล่องตัวหนึ่งแล้วว่ะ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ super rare ออกแล้ว4ใบนะฮะ มันจะมีอะไรน่ายินดีมากกว่านี้อีกนะฮะ ต่อไปเป็น รัฐทุยแม่วัวนะฮะ แล้วก็ยาแก้ไอน้ำดำนะฮะ แล้วก็ ด็อกเตอร์แบงค์นะฮะ แล้วก็ขวานเน่าๆเหม็นๆนะฮะแล้วก็ เฮ้ย อุ๊ย เดี๋ยวเราดูเลยดีกว่านะฮะ secret rare ออกแล้วนะก็คือโลกินะฮะ เทพแอดการ์ดแห่งการหลอกลวงนะฮะตัวนี้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ secret rare นะฮะ ได้แล้ว secret rare 1ใบนะออกแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะไม่ได้เพิ่มอีกนะฮะ1 3 4 5ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ ต่อไปซองที่17นะฮะซองที่17 17แล้วนะฮะโอ้โหมาไกลมากนะฮะ ก็ได้อยู่ ซองที่17นะฮะจะเป็นอะไรนะฮะ อีสานโนซอรัสนะฮะ แล้วก็ ซักยาซอรัสนะฮะแล้วก็โอตาปุสนะฮะแล้วก็ ตู้โชว์ไอดอลนะฮะแล้วก็ จอมเวทดำนะฮะไอตัวนี้มันล้อแบ็กเมดิเชียนนะของภาคยูกิโอภาคแรกนะ ไอภาคอาเทมนั่นแหละฮะที่ดูตอนสมัย ประถมนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าแรนะฮะ แม่งโคตรกวนตีนนะตัวนี้ ชอบอ่ะ ต่อไปซองที่18นะฮะ ซองที่18แล้วนะ ซองที่18 ซองที่18แล้วนะจ๊ะ อีแป้มผีกระสือ RGB นะฮะ แล้วก็แมงปอมีพิษ แล้วก็ราชอาณาจักรของแพง ยุคกาฬสินธุ์โซอิกนะฮะ แล้วก็ ไดโนกาฬสินธุ์ภูเวียงซิลินเนนะฮะ เป็นแรตัวหนึ่งนะฮะ โอ้โห ได้มาก็โอเคแล้ว คุ้มแล้วบล็อกนี้ น่าจะคุ้มนะฮะ19แล้วนะฮะ ซองที่19แล้ว ด็อกเตอร์แบงค์นะฮะ แล้วก็คว้าปืนมายิงหมี แล้วก็ อาวุธอะไรวะ อาวุธหุ่นนักรบพุก้า อีโบลาซอนนะ โอ้โห ซ้ำอีกแล้วนะฮะ แล้วก็อีแป้ม ผีกระสือ RGB นะฮะ แล้วก็จีซัตนะฮะ แท็กโดนใจนะฮะ เผ่าสัตว์นะ การ์ดใบนี้สามารถสั่งโจมตีได้เมื่อไม่มีการ์ดบนมือ เหลืออยู่นะฮะ ก็เป็น ซุปอะไรวะ ultra rare ultra rare ultra rare art ธรรมดานะ ต่อไปซองสุดท้ายซอง20นะฮะ มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นอะไรนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกการ์ดอะไรนะ หวยล็อกชัดๆนะครับผม ผมขอค้านนะฮะ จมน้ำ เอาเสื้อหมุนๆแล้วตบนะฮะ แล้วก็ รัตทุยแม่บัวนะ แล้วก็เก็บค่าคุ้มครองนะฮะ เมื่อมีการ์ดแลนด์แมจิกหงายหน้าอยู่ บน อวตารโซนนะฮะ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ จั่วการ์ด2ใบนะฮะ เป็นการ์ด ฟาร์มทรัพยากรนะฮะ ก็ควรจะมีไว้ใน deck สักใบนะฮะ ตัวนี้ การ์ดใบนี้นะฮะ ไม่ใช่ตัวนะฮะ โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ หมดแล้วนะกับการเปิด การ์ด Battle of Talingchan นะ โอเค ก็ได้ผลประกอบการมาตามนี้เลยนะ ก็ถือว่า ค่อนข้างดีอยู่นะ โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ